ชื่อเราอยู่ไหนชื่อ นี่นะฮะอ้าวสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับผม
แม่ไม่ได้เจอกันหลายเดือนเราแฟนน้องไหม
ครับ
วันนี้เพชรนำชัยเราเจอสิงห์บุรีเคยชกเขาไหม
ครับ ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ร้อยแต่ร้อย
สิบสองครับ
เล็กไปไหมสิบสองนี่มันโหลดไหมล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสอง
ก็เวทนี้นะตอนนี้เราไปซ้อมอยู่ไหน
ฟ้าหลักบนครับ
พลบุญนะอยู่กับพวกปาฏิหาริย์อยู่กับพวกนี้นะ
ครับ
กูปั๊มกูซ้อมเพียบเลย
เกี่ยวครับ
ไฟแรกไหมที่ไปอยู่พลบุญเนี่ย
ครับ
อ่าเราชกมวยมาตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ได้
ร้อยได้
ร้อยนะ เราหายไปสักสามสี่เดือนได้ไหม
ครับ
หายไปไหนทำร่างกาย พักก่อน
ขีดหินครับ
ทำใจแล้วก็มาใหม่
ครับ
วันนี้มาใหม่นะอ่าเห็นไหมสไตล์ของไอ้สิงห์บุรีเนี่ยสไตล์ยังไง
ตายคล้ายๆกันครับ
ขายกันเดินเตะขาต่อยหมัดอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ้าวเราล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะนกปล่อยหาว
อ่า น้ำหนักเราปล่อยๆ
ห้าสี่จุด
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
เด็กจากจังหวัด
สี่เกียร
อ่ะ บอกแฟนคลับเชียร์ในคู่เอก true4u วันนี้
ฝากพี่น้องชาวที่เกียรมันเฮ็ดเต็มดีครับ
ขอโชคดีครับผม โอเค ไป
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมสิงห์บุรีซาเซียพายิมครับ
หายไปไหนมา
อ๋อหายไปชก RWS มาครับ
ก็พอดีอะเพชรนำใจก็หายไปหลายเดือน <laughs> เราก็หายไปหลายเดือน
ครับ
วันนี้เจอกันไม่เคยเจอมาก่อน
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามา
เกินอยู่จุดเก้าครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อย
ผ่านครับ
ซ้อมอยู่กับเสียอามไหม
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
เดือนกว่าๆครับ รอบนี้
เราก็ประเภทเตะขาต่อยมันไหม
ครับ
คล้ายกันนะ เห็นเขาไหมเห็นในคลิปเขาไหม
ใช่ครับ เห็นเลยครับ
เห็นนะ
ครับ
วันนี้จะเอายังไง จะจะแลกแข้งแลกหมัดหรือว่ายังไง
ก็รอติดตามดูบนเวทีได้เลยครับ
ทุกจังหวะ วินาทีทองมีหมดนะ
ครับ ใช่ครับ
ชกมวยมารวมๆ
สี่สิบกว่าครั้งจะห้าสิบแล้วครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ล่าสุดเป็นไงชกไว้ที่ไหน
ชกไว้ที่อาร์เวสราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนแพรวพราวครับ
ห้ายกช่วงหลังได้ได้ชกไหม
ห้าก่อน
ในรอบกี่เดือนห้ายกห้ายก
ก่อนต่อยกับก่อนมาต่อยอาร์เวสก็ต่อยของพี่ยินดีครับ แต่แค่ต่อยต่อยไม่ถึงห้ายกครับ
อ๋อ โอเคก็ส่วนมากจะนกกันก่อน เอาละวันนี้คนจากจังหวัด
สิงห์บุรีครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
อ่ะ บอกแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกครับวันนี้
ก็ขอให้ทุกคนส่งแรงเชียร์แรงใจให้สิงห์บุรีครับผมจะทำให้เต็มที่เอาชนะกลับมาได้ครับขอบคุณครับ
โอเค ขอจุดนี้ครับ